สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ ปลวกขึ้นยอดของต้นอินทผลัมนะครับ คือปกติถ้าเกิดว่า อินทผลัมอายุ สาม ปี สี่ ปี มันก็จะเริ่มแทงจั่นให้เราเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับต้นก้านหลังผมนี้นะครับ มันเจอปัญหาว่ามีปลวกนะครับ มาทำรังบนยอดของมันเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเราจะแก้วิธี กำจัดปลวกได้อย่างไรครับ ไปดูกันเลย
การแก้ปัญหาปลวกกินยอดและใบอ่อนของอินทผลัมนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะเน้นใช้สารเคมีนะครับ ก็ ไปซื้อสารฟูราดานนะครับ มาทำการโรยไปตรงยอดหรือว่าตรงตำแหน่งที่ปลวกมันอาศัยกัดกินอยู่บนต้นอินทผลัมได้เลยนะครับ รับรองว่าปลวกก็จะตายเรียบนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมานำเสนอสาร ที่ไม่อันตรายนะครับ ที่มีกันอยู่ในทุกครัวเรือนเลยนะครับ มาทำการไล่ปลวกนะครับ สูตรแรกนะครับ ก็จะเป็นสูตรใช้น้ำเกลือนะครับ โดยนำน้ำเกลือ นะครับ สองร้อยกรัมนะครับ ละลายน้ำหนึ่งลิตร หลังจากนั้นเราก็นำไปราดนะครับ หรือว่าฉีดพ่นตรงตำแหน่งที่มันมีปลวกอยู่นะครับ ปลวกเมื่อโดนน้ำเกลือนะครับ ก็จะขาดน้ำนะครับ แล้วก็จะตายในที่สุดนะครับ สูตรนี้ก็จะไม่มีผลข้างเคียงต่อดินหรือว่าต่อต้นอินทผลัมของเรานะครับ ต่อไปสูตรที่สองใช้น้ำส้มสายชู กับ น้ำมะนาวนะครับ อาจจะใช้น้ำส้มสายชูประมาณ สักสามร้อยกรัมนะครับ แล้วก็บีบน้ำมะนาวไปประมาณสัก สองสาม ลูกนะครับ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วนำไปฉีดหรือว่าไปราดในส่วนที่เป็น ปลวกที่มันอยู่บนยอดอินทผลัมของเรานะครับ สูตรน้ำส้มสายชูนะครับ ปลวกก็ก็จะไม่ชอบกลิ่นของน้ำส้มสายชู และก็ความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูความเป็นกรดนะก็จะทำให้ปลวก รู้สึกไม่สบายตัวนะครับ มีการแสบร้อนตามตัวของปลวก แล้วก็ทำให้ปลวกตายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสองสูตรง่ายๆนะครับ ในการกำจัดปลวกแบบไม่ต้องใช้สารพิษ หรือว่าสารเคมีอันตรายใดๆนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
To protect your soul.